ไหแตกใช่ละ เฮ้ย แตกเลย แตกไหมครับ เคยยกอยู่แตกอ่ะ เคยยกครั้งหนึ่งอ่ะผมโอ้ เฮ้ย โอ้ เอาเอาเอาไปไหนกันเนี่ย อ๋อ โอ้เสียวแตกเลย จะรอดไหมครับกับไหแดง รอดบ่เนาะบ่เนี่ย รอดบ่เนาะ รอดบ่เนาะ รอดบ่เนาะรอดบ่เนาะ โอ้ย เรียบร้อยสองการช่าง เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อย ว่าแล้วแตกเลย ผมเคยแล้วผมเคยแล้ว เคยนะครับ เคยยกแล้ว โอ้ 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 เรียบร้อยโรงเรียนจีน จอดครับจอด โอเค เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาฮาก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยครับไม่สำเร็จครับผมภารกิจตกแตกครับสวัสดีครับ